I was
ฮัลโหลก็สวัสดีชาวพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ โอเคเราจะมาแจก หัวลาก เอ้ยไม่ใช่รถเทรลเลอร์ของช่างครีมนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงเรียนเลยมาลงคลิปกันเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเช่นกันนะครับผม อันนี้เป็นรถเทรลเลอร์ของช่างครีมนะครับ รถเทรลเลอร์ช่างครีมรถพ่วง เอ้ยรถเทรลเลอร์12 ล้อ กันชนก็เขาแจกไปแล้วนะครับ ช่างครีมช่างเกตเขาแจกแล้วนะครับ นะมาดูภายในภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่จะเป็นสปอตไลท์ของช่างปอนนะ ช่างปอนนพรัตน์ มันก็ขยับได้อยู่แล้วนะฮะให้ดูเนี่ย นี่คันนี้โคตรเท่นะครับผมที่เด็ด อันนี้ก็ถอยได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ใต้คลิปนะครับ อันนี้สวิตช์เปิดได้ครับ โอ้โอ้โอ้ แน่มันจะประมาณนี้นะครับ หางเทรลเลอร์ อันนี้มอด กันชนกับมอดหัวชิก้านะครับ มอดหัวชิก้าสีแดง ส่วนถ้าอยากได้มอดนี้ก็เดี๋ยวผมวางผิดก็ถ้าสนใจตรงนั้นอันนั้นก็ตรงอันทั้งกันชนทั้ง หัวชิก้านะครับ ก็ไปผมจะ ทิ้งไล่ใต้คลิปแล้วไปเอามาจากช่างครีมเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงเรียนไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ จึงก็เลยมาลงคลิปละกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม